รถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับรถที่จอดอยู่ข้างตูนคันนี้เลยนะคะ สุดสวยประจำวันเลยค่ะ กับ Mercedes-Benz GLA 200 Urban นะคะ คันนี้เป็นตัว Facelift อีกด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะคะ ว่าตัว Facelift จะมีอะไรที่เป็นจุดเด่นของเขา แล้วก็ความสวยของเขาจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ขอเริ่มที่ความสวยอันดับแรกเลยนะคะ นั่นก็คือสีขาว Polar White ของคันนี้ค่ะ เป็นสีขาวที่ดูสวยสะอาดตามากๆเลยนะคะ แล้วด้านหน้าของเขาค่ะ เป็นชุดแต่ง Urban รอบคัน ซึ่งมีความสวยงามที่แตกต่างกว่า GLA คันอื่นๆ นั่นก็คือคันนี้เป็นรุ่น Facelift อย่างที่ตูนบอกไว้คำว่า Facelift นะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนโฉมด้านหน้าให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ สังเกตกระจังด้านหน้านะคะ จะมีความสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ไฟหน้าก็เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะคะ แถมยังเป็นระบบปฏิบัติการใหม่อย่าง LED High Performance ด้วยค่ะ ที่ช่วยส่องสว่างนะคะ ในยามค่ำคืนได้สว่างไกลมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อ multi-spoke ขนาด 18 นิ้วค่ะ รับกับตัวรถนะคะ ได้สวยงามเป็นอย่างดีเลยค่ะ และสำหรับ GLA นะคะ เป็นรถแบบ SUV ขนาดเริ่มต้นค่ะ หรือว่ารถแบบ Compact Car นั่นเองนะคะ จุดประสงค์ของเขาค่ะนั่นก็คือทัศนวิสัยในการขับขี่จะกว้างไกลกว่ารถซีดานทั่วไป เพราะว่าตัวถังของรถนะคะ มีลักษณะที่ยกสูงขึ้นทำให้การขับขี่สะดวกสบายแบบสุดๆเลยนะคะ และสรีระด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีความโปร่งโอ่งโถงค่ะ การขึ้นลงของตัวรถก็สะดวกสบายนะคะ ด้านหลังค่ะยังเป็นระบบไฟฟ้าของฝาท้ายอีกด้วยนะคะ ห้องสัมภาระด้านหลังสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะกำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ และสำหรับเจ้าขุมพลังของรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ 1,600 ซีซีกับอีก 156 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด และที่สำคัญคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะคุณลูกค้า ด้านในนะคะคำว่า Facelift นอกจากด้านนอกที่มีความสวยงามแล้ว ตัวเบาะด้านในค่ะ จะเป็นเบาะหนังเต็มทั้งตัวเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง พวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอนะคะเป็นแบบดิจิตอล ในส่วนของแผงควบคุมนะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่เช่นกันค่ะ สามารถ control ได้ด้วย controller ตรงกลางนะคะ และด้านหน้านะคะ ตัวเบาะของเขาค่ะ ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้า พร้อมการบันทึกตำแหน่งได้ถึง 3 ที่ด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกล้องถอยหลังอีกด้วยนะคะ ที่จะช่วยให้การจอดของคุณลูกค้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วรถคันนี้ค่ะ ก็เป็นรถใหม่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 1,690,000 บาท รถสวยๆ ราคาดีๆ แบบนี้ไม่หลงหลักได้ยังไงคะ
My friends, I didn't notice this girl.
Who was on to me. This feeling I just couldn't pretend. Oh yeah, oh. We started talking and lately, oh, I got to know her as baby. Yeah, neither of us wanted the other to go leaving. So if you love me, there is something you should know. Oh, girlfriend, yeah. I'm gonna tell your boyfriend, yeah. And show him all the love that I'm giving to you. And we're going on a road trip far away. Oh, baby. Let's drive into the city on Highway 50.
รถสวยราคาดีๆ เลขไมล์เพียงแค่ 12,000 กิโลเมตรเท่านั้น ต้องรีบแล้วนะคะ มาจับมาจอง GLA 200 Urban ตัว Facelift คันนี้ดีกว่าค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ จะซื้อรถเบนซ์มือ 2 ทุกครั้ง ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ